ก็พูดไปตรงนี้ฝั่งนี้คือสะพานคีรีวงที่เขานิยมมาถ่ายรูปกันนะครับ แล้วก็เป็นลำธารอยู่ทางด้านหลังของผมนี่เอง เดี๋ยวเราจะไปกันก็ว่าไป
พูดให้ฟังอีกรอบได้ไหม
อ่ะ 1 2 3
อยากบอกว่าควรค่าแก่การมานะทุกคนแบบมันดีอ่ะครั้งหนึ่งต้องมาให้ได้ นี่ถึงที่พักแล้ว เจ้าของโฮมสเตย์บอกว่าให้ขึ้นมารอบนดาดฟ้า
Turn right. Then, you will arrive at your destination.
ก็พูดไปตรงนี้ฝั่งนี้คือสะพานคีรีวงที่เขานิยมมาถ่ายรูปกันนะครับ แล้วก็เป็นลำธารอยู่ทางด้านหลังของผมนี่เอง เดี๋ยวเราจะไปกันก็ว่าไป
พูดให้ฟังอีกรอบได้ไหม
อ่ะ 1 2 3
นี่ตอนนี้ถึงหมู่บ้านคีรีวงแล้ว จะบอกว่าบรรยากาศแบบดีมาก อากาศแบบลมเย็นสบาย มีเด็กน้อยเล่นน้ำด้วยนะ มีควายเดินมาด้วย
เปล่าเมื่อกี้ให้พูดว่าไงนะ
ก็พูดไปตรงนี้ฝั่งนี้คือสะพานคีรีวงที่เขานิยมมาถ่ายรูปกันนะครับ แล้วก็เป็นลำธารอยู่ทางด้านหลังของผมนี่เอง เดี๋ยวเราจะไปกันก็ว่าไป
เปล่าเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นา
อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ
นี้เรามาอยู่กลางเลยนะทุกคนจะบอกว่าน้ำมันแห้งสามารถเดินลงมาได้เนาะแล้วก็จะเจอน้ำแบบ ใสกลิ้งเลย เนี่ย แช่มาแล้ว ตาตุ่มนี่เราจะเห็นเด็กๆเล่นน้ำกันอยู่ตรงนู้นเห็นไหม พูดเลยว่าสมเป็นโอโซนอันดับหนึ่งของ บอกว่าควรค่าแก่การมานะทุกคนแบบมันดีอ่ะครั้งหนึ่งต้องมาให้ได้คีรีวง นี้เรามาอยู่ด้านล่างสะพานแล้วนะ แล้วก็ซื้ออาหารลงมาด้วยนะ เพื่อที่จะเอามาให้ปลา นี่ดูดิเต็มเลย มากินแล้ว มากินแล้วลูก มามามา
โอ้เยอะมาก
โคตรเยอะเลย เยอะมาก นี่เดี๋ยวเราเอาอาหารปลาให้นกด้วยนะ เพราะว่ามีนกมาเต็มเลยทุกคน ปะตอนนี้ก็ไปหาที่พักต่อนะ แค่ให้อาหารปลาทำไมเหงื่อออกขนาดนี้ เราต้องแบบว่าค่อยๆเดินเดี๋ยว สะดุดก้อนหิน
Even when I ran away, you're all that I could see. You're all that I could.
จะบอกว่าขึ้นไปถึงด้านบนแล้ว ต้องกลับลงมาใหม่นะ เพราะว่าลืมกระเป๋ากล้องจ้า
All that I could see when I could hardly walk on my own. I had to lift myself out of the trench below. Haven't I suffered enough to let You go. After all that you.
เอาเป็นว่าระหว่างที่รอสะพานเนาะเดี๋ยวไปถ่ายรูปที่สะพานกันมานั่งพักริมลำธารแล้วก็กินไส้อั่วของคีรีวงก่อนละกัน
After all that you, I had you
อืม
after all that you, after all that you, I had you after all that you, after all that you, I had you after all that you.
ตอนเพจนะ
เออ เด็กน้อยเล่นน้ำเต็มเลย คือจองไว้บนนั้นเลยเหรอ
Turn left. Then turn left.
เถิดเล็บนั่นไงเฮ้ย
โอ้ยเป็น
อยู่บนเขาเลย เฮ้ยระวังนะ
โอ้ย
ทางแบบ
โอ้ยไม่ใช่ ต้องทางนี้
Turn left. Then
เดี๋ยวสิ
turn left.
ก็คือว่า
ดูดิ ได้ดีจังเลย
จอดตรงไหนล่ะทีนี้
มันยังให้ไปต่อหรือเปล่า
นี่ถึงที่พักแล้ว เจ้าของโฮมสเตย์บอกว่าให้ขึ้นมารอบนดาดฟ้า
เดี๋ยวเมื่อกี้ลูกค้ามาทางด้านหน้าหรือมาทางด้านหลังฝั่งนู้นนะคะ โอเคค่ะสะพานสีขาวด้านหน้าจะเป็นสะพานคีรีวงศ์จะเป็นจุดเช็คอินที่หนึ่งนะคะ
จุดเช็คอินที่2จะเป็นหนานหินท่าหา ลูกค้าข้ามสะพานคู่ด้านหน้าค่ะ จุดเช็คอินที่3จะเป็นน้ำตกวังไม้ปักค่ะ
ครับ
ลูกค้าข้ามสะพานคู่ด้านหน้านะคะ ขับรถเลี้ยวขวามือประมาณ 2.7 กิโลค่ะ ส่วนอาหารเย็นก็ถนนด้านหน้าฝั่งนี้เลยค่ะ ส่วนอาหารเช้าก็ตั้งแต่สะพานสีขาวด้านหน้าเลยค่ะ
ครับ
ยาวไปตลอดถนนเลยนะคะ
ค่ะ
มีร้านหมูกระทะแนะนำไหม
มีแต่มันจะอยู่ฝั่งด้านหน้าฝั่งนู้นนะคะ
อืม
แล้วก็มีเป็นแบบจิ้มจุ่มค่ะ
ครับ
อยู่ที่ครัวข้าวปั้นเลย
ก็สำหรับที่นี่เนาะก็จ่ายไปไม่ถึงพันนะ ราคาหลักร้อยวิวหลักล้านของจริง ที่เนี่ยเป็นโฮมสเตย์ใช่ไหมเจ้าของที่เนี่ยพอมาถึงอ่ะก็แบบต้อนรับดีเนาะแล้วก็มีการแบบอธิบายต่างๆ ให้ฟังแบบโอเคเลยนะต้อนรับดีใครที่มา คิดว่าน่าจะไม่ผิดหวังแน่นอน